おはようございます。私の名前は PAKANANG_SUAI です。สวัสดีเพื่อนๆชาวด้อมเกนชินอิมแพคกันทุกคนด้วยนะคะ คลิปนี้แนงก็จะมาไกด์ตำแหน่งวิหารแห่งห้วงลึกของเมือง Fontaine กันบ้างนะคะ แต่ว่าเมือง Fontaine เนี่ยจะมีแค่ 8 แห่งเนาะยังไม่ได้มี 10 แห่งเหมือนกับเมืองอื่นๆนะคะ จุดแรกนะคะเราจะไปกันในส่วนของตรงน้องต้นไม้วิปปิ้งที่เป็นต้นน้ำแข็งต้นนี้จะอยู่บนเนินเขานะคะ พอวาร์ปมาถึงแล้วต้นไม้ก็จะอยู่ด้านหน้าเลยเนาะให้หันไปทางซ้ายมือนะคะ ก็จะเจอกับวิหารแห่งห้วงลึกจุดที่1อยู่ไกลๆนู่นเลยนะคะ ต่อไปจุดที่2จะอยู่ไม่ไกลกันมากนะคะ ให้วาร์ปมาตรงเสาวาร์ปจุดนี้ได้เลยนะคะ จะเป็นแม่น้ำที่เราเคยทำ quest พายุหมุนกันเนาะ พอมาถึงแล้วก็จะเห็นน้องหยดน้ำอยู่ตรงหน้าเลยนะ ให้หันไปทางขวามือนะคะ แล้วก็วิ่งไปตามป่าได้เลย ถ้าเพื่อนๆมองไปข้างหน้าเนี่ยบนเขานะคะ ก็จะสังเกตเห็นจุดวิหารแห่งห้วงลึกจุดที่2อยู่บนยอดเขาเลยนะคะ ต่อไปจุดที่3เราจะวาร์ปมาตรงเสาวาร์ปบนภูเขาลูกนี้นะคะ พอวาร์ปมาถึงแล้วตรงหน้าเราก็จะเป็นบล็อกน้ำเนาะให้เราหันไปทางซ้ายมือนะคะ แล้วก็จะเลาะขอบภูเขาลูกนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวก็จะเจอกับน้องวิหารแห่งห้วงลึกจุดที่3เองนะคะ
こんな大雨じゃ、星の光どころか、水裏の番も見えません。
จุดที่4เราจะพาไปในส่วนของใต้น้ำนะคะ ให้เพื่อนๆวาร์ปมาที่เสาตรงนี้ได้เลยนะคะ พอวาร์ปมาถึงแล้วก็ให้หันไปทางซ้ายมือเดี๋ยวเราจะเลาะตรงขอบหินไปเรื่อยๆ น้องจะอยู่ด้านล่างนะคะ ให้มองลงไปด้านล่างไว้ เราก็จะว่ายผ่านเนินหินตรงนี้เนาะแล้วก็มองลงไปด้านล่างทางซ้ายมือนะคะ ก็จะเจอแล้วกับจุดวิหารแห่งห้วงลึกจุดที่4ของเรานะคะ ต่อไปจุดที่5มันจะอยู่บนเขานะคะ เราจะต้องเดินทางไกลกันนิดนึงเนาะ ให้เพื่อนๆวาร์ปมาที่เสานี้นะคะ พอมาถึงแล้วเดี๋ยวเราจะอ้อมไปทางซ้ายมือนะคะ ให้เพื่อนๆวิ่งมาทางนี้ได้เลยค่ะ พอวิ่งออกมานะคะ ก็จะเจอทางเดินอยู่ข้างนอกเนาะ เดี๋ยวเราจะวิ่งตามทางเดินขึ้นไปบนเขานะคะ จริงๆพอเพื่อนๆมองขึ้นไปก็จะเจอกับหลังคาของวิหารแห่งห้วงลึกอยู่นิดนึงนะคะ ต่อไปจะเป็นดันเจียนที่อยู่กับใกล้ๆกับเมืองหลวงของเรานะคะ จะอยู่ตรงนี้นะคะ วาร์ปมาตรงนี้ได้เลยค่ะ พอมาถึงแล้วให้เยื้องไปทางขวามือนะคะ แล้วก็วิ่งตรงไปข้างล่างนะคะ น้องจะอยู่ข้างหลังต้นไม้3ต้นนั้นนะคะ จุดต่อไปให้วาร์ปมาบนยอดเขาลูกนี้นะคะ พอมาถึงก็จะเห็นภูเขาอยู่ด้านหน้าเนาะ ให้เราหันไปทางขวามือค่ะ แล้วก็จะเห็นภูเขายอดเล็กๆอยู่ ให้เรามองก้มต่ำลงไปก็จะเห็นวิหารแห่งห้วงลึกของเรานะคะ ตำแหน่งสุดท้ายจะอยู่ในน้ำนะคะ ให้เพื่อนๆวาร์ปมาที่เสาวาร์ปกลางน้ำตรงนี้ได้เลยค่ะ พอวาร์ปมาถึงแล้วนะคะ ก็จะเห็นซากเรืออยู่ข้างหน้าให้วิ่งไปตรงช่องที่มีทางซากเรืออยู่ได้เลยนะคะ แล้วก็ให้เพื่อนมองลงไปข้างล่าง ก็จะเจอแล้วกับวิหารแห่งห้วงลึกจุดสุดท้ายของเราจุดที่8นั่นเองนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ แล้วถ้าเพื่อนๆอยากให้ทำคลิปไกด์ quest หรือว่าไกด์วัสดุอะไรก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวแนงจะมาทำให้นะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปอะไรแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แนงทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้โอไฮโอโกไซมัส